ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ทุกความสำเร็จเกิดจากการฝึกฝน ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังต้องผ่านการบำเพ็ญเพียรยาวนานกว่าจะตรัสรู้ เราเองก็เช่นกัน สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งคนแตกต่าง ไม่ใช่ความฉลาดตั้งแต่แรก แต่คือใจที่ไม่ยอมถอย เวลาที่เราล้มเหลว อย่ามองว่ามันคือความพ่ายแพ้ แต่ให้มองว่าเป็นบทเรียน ทุกครั้งที่ผิดพลาดคือก้าวเล็กๆ ที่กำลังพาเราไปสู่ความสำเร็จใหญ่ เพราะความเก่งจริงๆ ไม่ใช่การทำได้ทันที แต่คือการสู้ต่อแม้ยังทำไม่ได้ วิธีคิดบวกที่ทำให้เรามีพลัง คือการบอกตัวเองว่า วันนี้อาจยังไม่เก่ง แต่ทุกวันคือการพัฒนา อย่าเปรียบเทียบกับใคร แต่เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน หากใจเรายังพยายามอยู่ ความสำเร็จจะค่อยๆเผยออกมาเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้า จำไว้ว่า ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่ทุกคนพัฒนาได้ หากไม่ยอมแพ้